วิกฤตก็แค่หมาตัวหนึ่งถ้าเราอยากจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ เราต้องกัดมันก่อน นี่คือคำพูดจากคุณพิงลำพระเพลิง ผู้กำกับชื่อดังที่กำลังมีภาพยนตร์2เรื่องด้วยกันนะคะ คือแสนสนั่นพันสันสู้ และกำลังจะถ่ายทำบุปผาราตรีมาลีรัตติกาลที่จะเปิดกล้องถ่ายทำในเดือนกุมภาพันธ์และเมื่อวานนี้ค่ะมีนามาเล่านะคะ ก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับพี่พิงค่ะ ได้พูดคุยกันหลายเรื่องเลยนะคะ ทั้งวิกฤตวงการละครไทยและแรงบันดาลใจในการทำบุปผาราตรีเวอร์ชัน2025 เอาละค่ะ เราไปฟังพี่พิงพูดถึงประเด็นที่ว่ากันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากแรงบันดาลใจในการทำภาพยนตร์เรื่องบุปผาราตรีมารีรัตติกาลนะคะ ว่าพี่พิงได้แรงบันดาลใจจากไหนกัน
คือเรารู้สึกว่า เราผ่านไปตั้งใจไปแหละครับ ที่ซอยเพชรบุรี 39 เราเดินเข้าไปดู location แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าทำหนังจังเลยอะมันน่าสร้างเรื่องใหม่ๆจังเลย เราก็เลยเขียนบท เกี่ยวกับ location นั้น แล้วเราก็รู้สึกว่าเออต้อมยุทธเลิศมันเคยมาถ่ายที่นี่เนาะเราก็เลยโทรไปขอพี่ต้อมว่าพี่ต้อม ขอซื้อชื่อเรื่องสัก2 ปีได้ไหมพี่ต้อมเขาให้มาก็เลยแบบว่าเออได้มีโอกาสทำเรื่องบุปผาราตรีเนี่ยแหละครับ
แล้วอะไรดลจิตดลใจให้เลี้ยวเข้าไป location นั้นน่ะพี่
ตั้งใจเพราะเราอยากเขียนหนังผีเราก็เลยว่าเอ้ยต้องมาดู
อ๋อตั้งใจไปเลย
location แล้วล่ะครับ
ก็คือปักหมุดที่นั่นเลย
ใช่ใช่
เริ่มตั้งแต่เริ่มหา location เริ่มเขียนบทนี่มีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยไหลปื๊ดลื่นปื๊ดมากๆเลยผมรู้สึกว่า ถ้าเราไม่มองเป็นอุปสรรคอะมันเป็นความสนุกอะมันก็แบบไปได้สุดๆนะครับ
เราคาดหวัง คือเราดูตั้งแต่ภาคแรกมาเนอะพี่พิงคนก็จะคาดหวังว่าเวอร์ชันนี้มันจะต้องแบบ มันต้องหลอนมันต้องสนุกอะไรเงี้ยพี่พิงกดดันไหม
เรารู้สึกว่ากดดันเป็นพลังงานชนิดหนึ่งเป็นพลังงานดีนะเป็นพลังงานดีเรารู้สึกว่าเออก็ดีอะไรที่ยิ่งถูกกดดันอ่ะมันจะยิ่งเด้งสูงขึ้นนะครับคือผมใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดผิดบ้างถูกบ้างแต่ว่าสุดท้ายมันมีแต่ความสนุกนะที่มันผ่านไปครับ
แล้วการเลือกนักแสดงล่ะคะทำไมเลือกเจดกับวีอะคะ
เรารู้สึกว่าเขาขายเขาน่าสนใจเขาเล่นเก่ง ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เลือกเขาเลยต้องถามว่าทำไมเขาถึงเลือกเราต่างหาก
ทั้งสองคือพี่พิงมองเนี่ยอะอย่างวีเนี่ยน้องวีเนี่ยพี่พิงมองเนี่ยว่าเขาเหมาะกับตัวนี้
ผมรู้สึกว่าเขาเล่นหนังน้อยดีไม่ช้ำขายต่างประเทศได้
ค่ะ
เจดก็แบบว่าโด่งดังมาก แล้วก็แถมมี back ดีๆอย่าง Be On Cloud เลยรู้สึกว่าเออการได้เจดมาได้วีมามันครบมากอะครับ
ค่ะ ในปีนี้เราจะได้ดูไหมคะ
แน่
แน่ๆประมาณช่วงเดือนไหนคะพี่
ๆก็อย่างที่บอกแล้วครับน่าจะเป็น quarter ท้ายๆนะครับ
ท้ายๆนอกจากเรื่องนี้แล้วพี่พิงมีโปรเจกต์อื่นอีกไหมคะ
มีแต่ยังบอกไม่ได้เพราะว่าคุยกับเขาไปทั่วแล้วครับ
เป็น
ขายเขาไปทั่วจริงๆในทีนี้มันหยุดไม่ได้จริงนะน้องนะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะหมดแรงเมื่อไหร่อะก็ไปมันนะยังมีแรงก็อย่าหยุดเดินนะครับทุกๆคนนะครับสู้ๆครับทุกวงการแหละครับมันต้อง อย่าหยุดเดินอย่าไปสนใจความพ่ายแพ้ครับ มองเป็นความสนุกระหว่างทางเนาะ
ที่เขาบอกว่ามันเป็นวิกฤตของวงการบันเทิงไทยมันทำอะไรพี่พิงไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
มันทำได้จนมันท้อแล้วล่ะ ปล่อยให้มันทำไปเถอะผมไม่สนใจมันแค่นั้นเองผมรู้สึกว่า วิกฤตนะเอาจริงนะ วิกฤตนั่นก็แค่หมาตัวหนึ่งอะครับ ถ้าเราอยากชนะให้เรากัดมันก่อน
ก็คือมองหาโอกาสไป
ใช่
ไม่ย่อท้อ
ครับ
ปีนี้มีทั้งเรื่องแสนสนั่นพันสัตว์สุรมาเรื่องคือเราเลือกที่จะทำต่อไปแนวไหนคะพี่พิงหรือว่า
นาทีนี
มันคนละแนวกันเลยไหม้
ก็คงต้องเป็นหนังผีแล้วเนาะเราว่านะ ที่แบบว่าในทุนก็สนใจก็คือหนังผีแหละครับ
ก็จะเป็นหนังผีอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
อ๋อ
ปลายปีนะครับเตรียมรอฟังข่าวครับ ขออนุญาตปิดภาพยนตร์เรื่อง บุปผาราตรีก่อนครับ
แล้วในเรื่องของละครซีรีส์ล่ะคะ
ช่วงนี้เงียบมากเงียบฉี่เลยครับอย่างที่ทุกคนรู้แหละครับ ค่ายที่ยังทำอยู่เขาก็ใช้พนักงานประจำแล้วเนาะ เราก็หาหนทางทำมาหากินกันต่อไปครับ ผมอาจจะดูเหนื่อยๆไปหน่อยนะวันนี้ทั้งวันเลยเหนื่อยนะครับแต่ว่าเต็มที่ครับมีความสุขกับมันครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณนะคะพี่พิง